เพื่อนๆที่กำลังจะไปค้ำประกันเงินกู้ สินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงมาชักชวนเนี่ย หรือว่ามาขอร้องให้ไปค้ำประกันให้เขาหน่อยเนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ หยุดฟังเรื่องราวของนายสมหมาย คุ้มวงศ์สักหน่อยนะครับ โดยนายสมหมาย คุ้มวงศ์เนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 20 ธันวา พุทธศักราช 2503 ถึง 13 ธันวา พุทธศักราช 2563 สิริรวมอายุ 59 ปี 11 เดือน กับอีก 13 วันนะครับ โดยนายสมหมายเนี่ยเกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างจะยากจนนะครับ พ่อแม่ประกอบอาชีพค้าขาย ช่วงวัยเด็ก เด็กชายสมหมายมักจะมีหน้าที่ในการช่วยเหลือครอบครัวในการเตรียมของที่จะนำไปขาย ด้วยความที่เห็นถึงความเหนื่อยยากแล้วก็ความยากลำบากในอาชีพแม่ค้า เด็กชายสมหมายจึงมีความคิดที่อยากจะเรียนให้สูงๆ เพื่อที่จะได้สอบเข้ารับราชการ เพราะว่าค่านิยมสมัยนั้นน่ะการเป็นข้าราชการเนี่ยถือเป็นอาชีพที่มีเกียรติ มีสวัสดิการ แล้วก็มีเงินเดือน มีบำเหน็จบำนาญกินยามแก่ เด็กชายสมหมายจึงตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ท่ามกลางเสียงคัดค้านจากครอบครัว ที่อยากให้เด็กชายสมหมายสานต่ออาชีพค้าขายของครอบครัว จนเวลาล่วงเลยผ่านไป เด็กชายสมหมายได้เติบโตจากเด็กนักเรียนชายกลายเป็นบัณฑิต เมื่อนายสมหมายสำเร็จการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรี สาขาครุศาสตร์ และได้เข้ารับราชการครูตั้งแต่นั้นมา ช่วงชีวิตในการเป็นครูของนายสมหมายเนี่ยไม่ได้หยุดที่จะพัฒนาทักษะอาชีพ โดยเขาได้เข้าสอบเลื่อนตำแหน่งไต่เต้าจากครูขึ้นเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน จากรองผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยก็สอบเลื่อนขั้นไปอีก จนไปถึงผู้อำนวยการโรงเรียน โดยหน้าที่การงานของเขาเนี่ยไปได้ดีเลย ซึ่งสวนทางกับสภาพการเงินของเขาที่กลับดิ่งลง เมื่อเพื่อนครูได้ชักชวนให้นายสมหมายไปค้ำประกันเงินกู้ จะด้วยความเกรงใจหรือปฏิเสธเสียไม่ได้ หรือเหตุผลใดๆก็ตาม นายสมหมายเนี่ยจึงหลงไปค้ำประกันให้เพื่อนครูคนนี้ ซึ่งเรื่องนี้มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ถ้าเพื่อนครูคนนี้ชำระหนี้ได้ตรงตามกำหนดทุกเดือน แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นเลยครับ ชีวิตมันไม่ได้ง่าย ไอ้เพื่อนครูคนนี้ก็ผิดนัดชำระหนี้หลายครั้ง จนมีเรื่องฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลกัน ผลสุดท้ายไม่รู้ฟ้องร้องกันยังไง คนกู้นะครับ ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย ส่วนคนที่ซวยก็คือคนค้ำประกัน นั่นก็คือนายสมหมายนั่นเอง นี่ถือเป็นก้าวแรกนะครับ ของความหายนะของนายสมหมาย ที่ต้องรับชำระหนี้ก้อนโตที่ตนเองเนี่ยไม่ได้ก่อขึ้นเลย เป็นเพียงคนค้ำประกัน แต่ว่าบทเรียนนี้นะครับมันก็ไม่ได้ทำให้การมองโลกในแง่ดีของเขาเนี่ยลดลง เขาก้มหน้าทำงานใช้หนี้แต่ก็ไม่วายนะครับมีบรรดาเพื่อนครูเนี่ยเห็นถึงความใจดีของเขาเนี่ย ก็มาขอความช่วยเหลือให้นายสมหมายเนี่ยไปค้ำประกันอีกจะด้วยอะไรดลใจก็ไม่ทราบแน่นะครับนายสมหมายเนี่ยก็ไปค้ำประกันให้เขาอีก แล้วก็ไม่ต้องสืบครับ คนกู้ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายตามเดิมนายสมหมายเนี่ยก็ต้องรับเคราะห์ไปอีกครั้ง โดยการใช้หนี้แทนคนอื่นมาถึงตรงนี้ก็2รายแล้วนะครับและเพื่อนๆคิดว่านายสมหมายเนี่ยจะได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ไหมไม่เลยครับและแล้วรายที่3เนี่ย ก็เข้ามาแบบเดิมเป๊ะไปค้ำประกันให้เขาและเขาก็ไม่จ่ายสุดท้ายนายสมหมายก็ต้องเป็นคนจ่าย รวมกันเนี่ย3รายแล้วนะครับซึ่งเงินที่เขาต้องชำระเนี่ยเป็นจำนวนเงินกว่า7ล้านบาทเลยนะครับนายสมหมายเนี่ยก็ต้องก้มหน้าชำระหนี้ที่ตนไม่ได้ก่อ จะด้วยความสงสารความเกรงใจความเสน่หาหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่ทำให้คนค้ำประกันคนเนี้ยต้องตกหลุมพรางกลายเป็นแพะในเกมการเงินนี้สุดท้ายนายสมหมายนะครับก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางจราจรในวัย59ปีซึ่งอีกไม่กี่วันเนี่ยเขาก็จะเกษียณแล้วนะครับแต่ทว่าเขาเนี่ยก็อยู่ไม่ถึงวันนั้นซึ่งในช่วงชีวิตการเป็นหนี้ของเขาเนี่ย เขาไม่เคยมีความสุขเลยแม้แต่วันเดียวเพราะชีวิตที่ต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินมาชำระหนี้ที่ตนไม่ได้ก่อเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยแทบไม่เหลือเงินกินเงินใช้เลยซึ่งสาเหตุเนี้ยมันก็ทำให้ชีวิตครอบครัวของเขามีปัญหานะครับสุขภาพมีปัญหา เงินเดือนไม่พอใช้ก็ต้องไปขอหยิบยืมเพื่อนฝูงหยิบยืมญาติพี่น้องหรือแม้กระทั่งลูกน้องซึ่งมันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลยนะครับ จากที่เป็นหนี้ในระบบก้อนโตอยู่แล้วเนี่ย ก็ต้องลามมาเป็นหนี้นอกระบบจากการหยิบยืมเพื่อนฝูงหรือว่าญาติสนิทเพราะว่าหมุนเงินไม่ทันฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่านายสมหมายคือใครนายสมหมายคือพ่อผมเองครับผมอยากจะให้เรื่องราวของพ่อผมเนี่ยเป็นอุทาหรณ์สำหรับข้าราชการทุกหน่วยงานโดยเฉพาะข้าราชการครูนะครับเพราะอาชีพข้าราชการเนี่ยมันเข้าถึงสวัสดิการเงินกู้ได้ง่ายแล้วก็วงการครูเนี่ยบอกเลยว่ามีแต่เคสแบบนี้นะครับออกทีวีเป็นข่าวใหญ่โตเนี่ยก็เยอะแยะผมอยากให้เพื่อนๆนะครับพิจารณาให้ดีๆนะครับก่อนที่จะไปกู้ หรือว่าก่อนที่จะไปค้ำประกันให้ใครเนี่ยเพราะผมไม่อยากให้เพื่อนๆนะครับตกอยู่ในสถานการณ์เหมือนพ่อผมถ้ามีเพื่อนฝูงข้าราชการด้วยกันเนี่ยมาขอให้ไปค้ำประกันถ้าเพื่อนๆปฏิเสธไม่ได้เนี่ยเลิกคบไปเลยนะครับ เพราะว่าการเป็นหนี้ที่เราไม่ได้ก่อเนี่ยมันทรมานก็อยากจะให้เรื่องนี้เป็นบทเรียนให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังคิดจะไปกู้หรือว่าไปค้ำประกันให้ใครเนี่ย เพื่อนๆคิดให้ดีๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ